ธรรมชาติของงูนั้นถูกสร้างมาอย่างสมดุล งูบางชนิดที่เกิดมาพร้อมกับลวดลายที่คล้ายจะดูน่ากลัว แต่ว่ามันไม่มีพิษ หากใช้ความรู้สึกในการสัมผัสแล้ว คำว่าพิษน่าจะมีความที่น่ากลัวและโหดร้าย เป็นสิ่งที่ช่วยให้เอาชนะและสังหารศัตรูได้ แต่ในโลกของงูแล้ว งูไวเปอร์ที่ได้ชื่อว่ามีพิษร้ายแรง กับงู kings snacks ที่ไร้พิษ คิดว่าตัวไหนที่จะกลายเป็นเหยื่อ นั่นแหละครับ งู kings snacks ไม่มีพิษแต่ว่ามันแลกกับพละกำลังแรงกัดมหาศาล มันจู่โจมงูที่มีพิษร้ายแรงกว่า แล้วก็ใช้กำลังในการบีบรัด ใช้กล้ามเนื้อในการบดขยี้ เพื่อจู่โจมมาเป็นอาหาร นอกเหนือจากความแข็งแกร่งทางด้านกล้ามเนื้อในร่างกายแล้ว มันยังมีพละกำลังที่มหาศาล พร้อมกับการต่อต้านพิษ นี่คือสิ่งที่ใช้ทดแทนกันได้ งู kings snacks มักจะกินพวกงูตระกูลไวเปอร์เป็นอาหาร มันใช้กรามที่แข็งแรง จู่โจมเหยื่อ ทำให้เหยื่อค่อยๆสิ้นใจ แล้วก็กลืนกินไปทั้งตัว นี่เป็นการต่อสู้ด้วยกำลังล้วนๆ แรงกัดของใครที่เยอะกว่าผู้นั้นก็จะกำชัยชนะไป ในพื้นที่แถบทะเลทราย งูตระกูลไวเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นงูกะปะหรืองูหางกระดิ่งนั้น เป็นงูที่มีพิษ ซึ่งพิษเหล่านี้จะเป็นอันตรายมากสำหรับสัตว์ หรือว่าผู้คนที่ไปเผลอเหยียบมัน แต่สำหรับงูด้วยกันแล้ว มันแทบไม่มีผลอะไรกับพวกเจ้างู kings snacks มันถูกล่าเพื่อเป็นอาหาร หรือแม้แต่ในโลกของความสวยงาม งู kings snacks ถูกเอามาเลี้ยงเนื่องด้วยมันไม่มีพิษ แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อคน แล้วก็ถูกนำมาเป็นสิ่งค้าขายสวยงาม ร่างกายที่สามารถใหญ่โตกว่า กำลังที่มากกว่า ชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อม วงจรธรรมชาติของงู งูกินงูนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผู้ชนะเท่านั้นที่อยู่รอด <laughs>